ไก่ป๊อปทำเงินกำไรเยอะทำง่ายนะครับ แต่วันนี้ผมจะมาบอกเทคนิคทอดยังไงให้กรอบนะครับ หลังจากหั่นไก่ชุบแป้งคลุกเกล็ดขนมปังแล้วนะครับ ก็เอาลงกระทะไปเลยเปิดไฟกลางไว้นะครับ หลังจากลงไก่เสร็จบอกเลยนะครับ อย่ายุ่งกับมันนะครับ ทิ้งไว้ สามถึงสี่ นาทีครับ เห็นจากภาพไหมครับ ไก่จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วครับ ไก่จะเริ่มเหลือง ผิวเขาจะเริ่มแข็งไม่แตกแล้วนะครับ นี่ครับกวนเลยครับ เอาข้างบนลงข้างล่าง เอาข้างล่างขึ้นข้างบนครับ นี่นี่ทำแบบนี้เลย หลังจากที่เราเกลี่ยเกลี่ยให้เขาจมน้ำมันหมดแล้วนะครับ ก็รอต่อไปครับอีกประมาณ ห้า นาที แนะนำว่าไฟกลางนะครับ อย่าไปเร่งไฟนะครับ หลังจากผ่านไปอีก ห้า นาทีก็ได้แบบนี้เลยครับ เป็นไงครับ สวยไหมครับ พร้อมขายไม้ละสิบบาทครับ โอ้โห เด็กอย่างชอบนะครับ ยิ่งจิ้มซอสมะเขือเทศนี่ขายดีเทน้ำเทท่าครับ มาดูกันครับว่าสวยไหมครับเฮ้ย มีร่วงไปอันนึงครับ แต่อย่าดังนะครับ เดี๋ยวจะลุงด่าผม และพี่ๆก็จะได้ไก่ป๊อปที่สวยแบบนี้เอาไว้ขายหน้าบ้านกันเลยครับ ถ้าหากใครชอบเทคนิคดีๆจากผมแบบนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผู้ทำด้วยครับ สวัสดีครับ